สวัสดีวันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการเลือกคบเพื่อนหรือการเลือกคบคน เวลาเราจะเลือกคบเพื่อนหรือคบคนนั้น เราต้องเลือกคนที่หาสิ่งดีๆมาให้เราชวนกันไปในทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งตัวเราและตัวเขา อันนี้คบได้ แต่ถ้าเพื่อนที่พาเราไปในสิ่งที่ไม่ดี พาไปในสิ่งที่แบบไม่เป็นประโยชน์ทั้งตัวเราและตัวเขา อันนี้มันไม่สมควรที่จะคบ ยกตัวอย่างมีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังก็ได้ ในสมัยก่อนเรียนอยู่ม.1 อะเนาะ แล้วเพื่อนเราเนี่ยอยู่ๆก็ฝากบุหรี่มาให้กับเรา เราก็แปลกใจว่า เอ้าทำไมไม่เก็บไว้กับตัวเองล่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก อ่ะเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าเราให้นั่นแหละ ปกติทางโรงเรียนเขาไม่ตรวจค้นอะไรเลย ปรากฏว่าวันนั้นน่ะที่เพื่อนฝากบุหรี่มาให้อ่ะ ตรวจค้นกระเป๋า แล้วอย่างนี้ใครซวยอ่ะ อ่ะเราก็ซวย เราจะบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่ของเราของเพื่อนเพื่อนมันฝากไว้ ครูบาอาจารย์เขาก็ไม่เชื่อ เพราะหลักฐานมันอยู่กับกระเป๋าเราทั้งนั้น อันนี้ในสมัยก่อน แล้วถ้าแบบเลื่อนระดับขึ้นไป เป็นอายุวัยรุ่นต้นๆล่ะ อาจจะเป็นยาก็ได้ เขาเอายาว่า เอ้ยฝากยาบ้าหน่อยนะ อันเนี้ยถึงขั้นโดนจับติดคุกได้เลยนะ ทั้งที่เราแบบไม่ได้ผิดไม่ได้อะไร มันเสียอนาคตเสียการเสียงาน แล้วยังไม่พอ มีอีกเรื่องนึงอ่ะ เวลาถ้าลักษณะขี้ยาหรือติดยา เราอย่าไปคบ อย่าไปกับเขาดีที่สุด มีใครนี่แหละเล่าให้ฟังว่า แบบชวนไปด้วยอ่ะ แล้วก็นั่งรถโมไซค์ไป พอนั่งรถโมไซค์ไป ไอ้คนที่ชวนไปน่ะ มันไปส่งยา ปรากฏว่าโดนจับได้ แต่ กล้องเนี่ยมันถ่ายติดแต่คนข้างหน้า แต่คนข้างหลังอ่ะมันไม่เห็น ก็เลยรอดไป โห อันตราย อันนี้ถือว่าเป็นคำเตือนคำแนะนำ แล้วเจอกันใหม่